สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับช่อง อ่า ช่องอะไรไม่รู้ รายการอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ตอนนี้กูไม่มี energy แล้วครับผม โอเค ก่อนหน้านี้กูไปอัดคลิปมา หวังว่าเกมนี้จะช่วยทำให้ผมตื่นเต้นขึ้นมาได้บ้าง อือหือ น่าเบื่อเหมือนเดิมเลยครับ เฮ้ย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 โอเค ว้าว ได้ ได้ไฟฉาย ได้มาทำไมกูก็ไม่รู้นะ เร็ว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 ทางนี้กูได้ลูกธนู ได้มาทำไม กูก็ไม่รู้ มันมันยิงไม่ได้อ่ะ มันต้องมีธนูอ่ะอย่างน้อย อ๋อ เอาไว้แบบเบิ้ลธนูไง สำหรับคนที่เป็น innocent เนาะ innocent เนี่ยคือจะยิงได้แค่ครั้งเดียว ส่วน sheriff อะยิงได้หลายที แต่ว่ามี cooldown นะครับผม sheriff ตาย ได้เวลาขโมยธนูแล้วครับผม ทำไมมันดูชั่วจังวะ ถ้าเราเหยียบตรงนี้เราจะตายไหม เฮ้ย ฉันคือวิญญาณที่จะมารับตัวเธอ ไอ้เหี้ยเพลงโคตรเก่าเลย sheriff ตายอีกรอบ คือเก็บแล้วแม่งก็ตายอ่ะ กูใช้ไฟฉายหน่อยก็ได้อะ เออ sheriff ไอ้เหี้ยกูโดนกับดักช่วยกูด้วย กูโดนกับดักไอ้โอ้โห ตัวนี้ไม่น่าจะมีอะไร เปิดประตูก็ไม่ได้ แต่แอบได้ครับ เฮ้ย อย่าแย่งกู ไอ้สัตว์เอ้ย เดี๋ยวนะผมเก็บได้ตั้งสิบสองเหรียญเลยทำไมกูผมไม่ได้ธนู นั่นดิ หรือว่าธนูมันอยู่ตามตู้จริงๆหรอ ตรงนี้รับนะเนี่ย เอ้ย ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น ตอนนี้เหลือสามคนแล้ว อืม อ้าว กว่ากูจะได้ธนู ไอ้เหี้ย เหลือสอง จะมีใครปาดาบใส่กูไหมนะ จะมีใครปาดาบใส่กูไหม จะมีใครปาดาบใส่กูไหม เขาบอกว่าถ้าเราอยากจะได้เสียงตัวเองที่มันไพเราะและน่าฟัง เราจะต้องหายใจทางท้องครับ โอเคผมจะหายใจทางท้อง <gasps> เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่กู ไม่ใช่ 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 กูถือธนูอยู่ What? What the hell? What the fuck is this? กูส่ายหัวอยู่บอกว่ากู มึงไม่เห็นธนูกูถืออยู่เหรอ?